2563 นี่เป็นการจัดครั้งที่ 46 นะครับ มอบรายได้ช่วยเหลือเด็กพิการและนักเรียนที่ยากจนของอำเภอปากพนังนะครับ จัดวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ วันอาทิตย์ที่สมาคมชาวปากใต้ครับงานเริ่ม 5 โมงเย็น
ตอนนี้ดูเดโชเล็ก
โอเคครับโอเค
เป็นไงบ้างน้องชาย
เต็มที่ครับผม
เต็มที่แล้วสู้กระดูกพี่เขาไม่ได้ นะก็มีได้เสียวเหมือนกันนะจังหวะจับต้นๆ นี่ครับ มวยใต้เหมือนกันครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะมวยรอบครั้งนี้น้องชายอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างครับ
ครับก็ฝากขอโทษครับแฟนมวยทางบ้านด้วยครับผม
ครับ
เราทำเต็มที่ครับผม
แต่อนาคตเราเนี่ยไกลแน่นอนแหละน้ำหนักที่ดีที่สุดของเราคือน้ำหนักเท่าไหร่เดโชเล็ก
ก็117 118ดีครับ
17 18
ครับ
ก็ยังต่อยได้อยู่
ครับ
นะครับผมอายุยังน้อยเลยอายุเท่าไหร่อ่ะ
17ครับ
17 ปีเองนะครับมวยจาก จังหวัดสงขลาก็ให้กำลังใจเดโชเล็กกันต่อครับจบมวยรอบครั้งนี้ก็รอติดตามผลงานน้องครับ ก็อยู่ในแผนการสร้างของทีมงานอย่างแน่นอนครับรูปร่างดีก็ไปพัฒนากันใหม่ นะจำคุยกับนะจำหน่อย
อ่า
เดี๋ยวไปพัฒนากันใหม่
ครับผม
ดูแล้วเป็นไงบ้างเด็กคนนี้นะ
สองไว้แล้วที่ชกไม่สนุกอยู่สองไว้แล้วไม่รู้มันยังไงก็ไว้ก่อนไม่สบาย
ครับ
ไว้นี้ก็ซ้อมดีเยี่ยมเนื้อตัวอะไรก็ดีไว้นี้
อาจจะแพ้ประสบการณ์หรือเปล่านะจำ
ตีไม่เจ็บด้วย <laughs> ตีก็ไม่เจ็บ
ครับก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานเนาะ
ครับผม
ก็มีโอกาสอีกไกลครับอายุ 17 เองครับสู้ๆกันต่อครับนะจำครับ
ครับ ครับครับผมครับ
ครับเอาละครับตอนนี้อยู่กับผู้ชนะครับฉลามเสือพี่ตู่ครับวันนี้ลูกศิษย์เราเป็นไงบ้างพอใจไหม
ก็ต่อยตามได้ตามเกมอะครับก็
ครับ
ถือว่า โอเคอยู่ไฟต์นี้ แต่ก็ยังมีข้อบกพร่องให้ต้องกลับไปแก้ไขอีกเยอะ
ก็ ครับต้องไปปรับตรงไหนบ้างพี่
ปรับเรื่องลูกทรงมวยให้มันแข็งแรงกว่านี้ ยังดูอ่อนแอนอยู่
ครับสองยกเนี่ยโดนเจ้าเดโชเล็กกดอยู่นะ
ครับ ยังอ่อนแอนยังอ่อนแอน
ใช่ไหม ครับผมแล้วมวยรอบครั้งนี้นี่ก็ยังมีลุ้น
มีลุ้นครับ
อีกหนึ่งไฟต์
ก็จะพยายามทำแต่ละไฟต์ออกมาให้ดีที่สุด
ครับ
ครับ
ก็ติดตามผลงานเดี๋ยวคุยกับฉลามเสือหน่อย
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างสองยกนี่ทำท่าคอหาย
<laughs> เปล่านี่ไงเขาแข็งครับ
น้องแข็งไหม
แข็งครับ แข็งแกร่งด้วย
น่าจะรุ่นกันมั้ง
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันอายุ
รุ่นเดียวกันอายุเท่ากันด้วย
ครับครับ ครับ
ใช่ไหมคือเขาต้นๆนี่เขาแข็งแรง
ใช่ครับ
แล้วเราไปแก้ยังไงอ่ะ
ก็พยายามไล่อยู่บนให้ได้ครับ ลูก นาตูสอนให้
เรา เก๋าเกมกว่าใช่ไหมเราดังมาก่อนอ่ะ
ใช่ครับ <laughs> ครับ ใช่นิดนึงครับ
ใช่ไหมก็ยังมีโอกาสอีกไฟต์หนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ช่วยติดตามผมด้วยครับ เดี๋ยวไฟหน้าผม ให้ดีกว่านี้นิดนึง
ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับยังต้องลุ้นกันอีกหนึ่งไฟต์
ใช่
อยากเจอใครอ่ะ
ก็ไม่มีปัญหาอยากเจอดาบดำอยู่แล้ว
อยากเจอดาบดำคือใครก็ได้อะเพชรอ่าวไทยดาบดำ
ใช่ครับ ใช่อยากเจอดาบดำดีกว่าปราบกับปราบไปพบกับ
อ๋อกับป่าพิภพขออภัย
ใช่ครับ
เจอดาบดำดีกว่า
ใช่ครับ
งั้นก็ต้องลุ้นให้ป่าพิภพชนะดาบดำ
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะก็นี่คือบทสัมภาษณ์นะครับผู้ชนะครับจะต้องไปสู้กันต่ออีกหนึ่งไฟต์ครับฉลาม
โอ้โหถีบหน้าครับ บาทาลูกพักได้ซ้ายครับนี่แข้งขวาต่อยขวาเตะซ้ายตามนี่มาชุดเลยครับ นี่เป็นผลงานของฉลามเสือนะครับดู super slow ครับ จึ้งเข้าไปครับแม่น้ำบานเลยครับ โดดเข่าลอยครับ แม่ มีภาพช้าก่อนแล้วครับจังหวะตีกันนะครับดูครับ ตั้งใจดีครับเดโชเล็กจังหวะขี้จังหวะจับมีความพยายามแต่ว่ามีไปเจอศอกนะครับไปเจอศอกของฉลามเสือ ดู super slow ครับนี่ตีนะครับตีใต้ราวนมครับแทงขวา หักศอกเข้าซอกคอ ตีคือ163นี่เป็นการจัดครั้งที่46นะครับมอบรายได้ช่วยเหลือเด็กพิการและนักเรียนที่ยากจนของอำเภอปากพนังนะครับจัดวันที่29พฤศจิกายนนะครับวันอาทิตย์ที่สมาคมชาวปากใต้ครับงานเริ่ม5 โมงเย็น